คลิปนี้จะมารีวิวพ่อบ้านสุดล้ำนะครับผม Roborock G10 ที่ดูดได้ถูได้และก็ซักได้แบบครบๆนะครับผมในงบแค่ 30,000 บาทมีทอนอีกต่างหากนะครับผมมันจะเจ๋งล้ำสมคำล่ำลือได้ขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ ice มาเล่าให้ฟังนะครับ เอาจริงนะตอนนี้นะครับผมการกลับบ้านมาแล้วบ้านสะอาดเนี่ยถือเป็นสิ่งที่ฮิวใจเราเหมือนกันนะแต่บางคนนะครับผมโอ้โห ทำงานนะครับโอ้โหใช้สมองใช้ความคิดเยอะแล้วกลับบ้านมาทีเจอบ้านรกๆไม่มีเวลาทำเข้าไปอีกโอ้โหจิตใจการทำงานมันก็จะห่อเหี่ยวนะครับผมสิ่งหนึ่งที่เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้สำหรับคนที่อยากจะให้บ้านสะอาดแล้วไม่มีเวลานะครับผมในการทำความสะอาดนะก็คือตัวของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะนั่นเองนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็มีการอัปเกรดเรื่องของฟังก์ชันต่างๆมากมายเข้ามาในตัวของหุ่นยนต์อัจฉริยะนะครับผมซึ่งในตัวนี้นะหุ่นยนต์ Roborock G10 นะครับผมก็มีการเสริมฟังก์ชันหลายๆอย่างให้มาตอบโจทย์นะครับผมการใช้ชีวิตของเราเนี่ยให้มันสะดวกสบายหนักขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะจากปกติหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแค่ดูดถูๆเอาเข้าแท่นชาร์จกลับมาแล้วก็ต้องเก็บกุญหลายๆอย่างด้วยตัวเองนะครับผมแต่ตัวของ Roborock G10 เนี่ยเสริมมาที่รู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ช่วยเราประหยัดเวลาประหยัดพลังงานได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมเลยหยิบเข้ามารีวิวเพื่อนๆได้ฟังกันว่ามันเจ๋งยังไงมันช่วยเราประหยัดเวลาได้ยังไงตรงไหนบ้างนะครับอย่างแรกอันนี้เนี่ยอยากจะบอกเลยนะครับนี่ด้วยดีไซน์อะไรหลายๆอย่างถ้าแกะกล่องออกมาประกอบเสร็จนะครับเพื่อนๆจะได้หน้าตาออกมาแบบนี้เลยนะนี่ซึ่งเขาก็จะมีทั้งตัวของ dock นะครับผมแท่นชาร์จไฟของเขาแล้วก็ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะนะครับตัว Roborock G10 นี่นอนสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นครบเซตแบบนี้เลยนะไม่ได้มีขายแยกนะครับผมไม่ได้ขายตัวหุ่นยนต์อัจฉริยะอย่างเดียวแล้วก็ค่อยไปซื้อทีหลังนะครับอันนี้เนี่ยไม่เกิน 30,000 บาทมีทอนตรงนี้เนี่ยได้เซตนี้ครบๆไปเลยนะครับผมซึ่งก็ถือว่ารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบไหม <laughs> นะดูออกเป็นโทนสีขาวดำนะครับผมมีความมินิมอลนะครับมีความมินิมอลแล้วก็ดูส่งเสริมความเป็นแบบว่าล้ำๆเทคโนโลยีเพราะว่าบางคนนะตอนนี้เนี่ยจะซื้อของ gadget อะไรเสริมบ้านทีเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงว่าเอ๊ะมันเหมาะกับห้องเราหรือเปล่ามันดูเอ๊ะโบราณโบราณไหมเนี่ยแต่ตัวนี้นะครับผมไปตั้งอยู่ในคอนโดไปตั้งอยู่ในบ้านเนี่ยก็ดูกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์กลายเป็นเครื่องประดับบ้านไปอีกชิ้นหนึ่งเลยนะครับหลายคนดูบอกโอ้โหแท่นชาร์จมันอาจจะดูเบ้อเร่อเบ้อร่าใหญ่ขนาดนี้มันแค่ชาร์จไฟอย่างเดียวหรือเปล่านะครับผมอันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่อย่างนั้นนะครับ Roborock G10 เนี่ยมันต้องล้ำขึ้นไปกว่านี้นะเพราะว่าตัวของ dock แท่นชาร์จเขาตรงนี้นะครับผมเขามีการบรรจุตัวของถังน้ำนะฮะให้มา2ถังเป็นถังใส่น้ำสะอาด1ถังนะครับผมนี่เปิดขึ้นมาด้านบนตรงนี้ปึ้งหยิบขึ้นมา ยกขึ้นมาได้เลยฟรืบนี่ด้านซ้ายก็จะเป็นถังใส่น้ำสะอาดนะครับผมส่วนด้านขวาของตัวเครื่องนะครับแบบนี้นะ นี่ก็จะเป็นถังใส่น้ำที่แบบว่าน้ำสกปรกแล้วนะครับมันจะเจ๋งล้ำขึ้นไปกว่านั้นอีกนะฮะเดี๋ยวค่อยมาพูดลึกๆว่าถังสองถังน้ำดีน้ำเสียตรงนี้เนี่ย มันมีมาทำไม นะครับผมโดยที่ถังสองถังใส่น้ำตรงนี้นะครับผมเขาเอามาเปลี่ยนให้กับตัวของนี่หุ่น Roborock G10 ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะถูเองนะครับผมดูดไปด้วยและก็ถูไปด้วยนะครับอย่างที่บอกไปตอนแรกเขาสามารถที่จะซักผ้าถูเองได้อีกต่างหากนะเดี๋ยวค่อยพูดถึงอีกทีหนึ่งว่ามันซักออกมาเป็นยังไงนะครับผมโดยที่หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะตัว Roborock ตรงนี้นะครับผมแค่การใช้งานเริ่มต้นเนี่ยถ้าเพื่อนได้ไปนะฮะก็สามารถที่จะเอาไปเสียบปลั๊กกับตัวแท่นชาร์จด้านหลังกดปุ่ม power นะครับผมแล้วจากนั้นก็หยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมานะครับผมหยิบมือถือขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Roborock นะครับผมนี่อันนี้มีทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับก็โหลดเข้ามาปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อด้วยการต่อ Wi-Fi หรือว่าจะสแกนนะครับผมเปิดด้านหลังตัวหุ่นยนต์ขึ้นมาสแกนตัวของ QR code ตรงนี้ก็ได้เพื่อทำการเชื่อมต่อของตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ Roborock ตรงนี้ก็ได้เลยนะครับง่ายๆเลยนะพอเราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บนะครับในแอปพลิเคชันก็หน้าตาใช้งานง่ายมากๆนะครับซึ่งแอปพลิเคชันตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะบอกเราได้หมดเลยนะครับถึงสถานะแบตเตอรี่นะครับผมการดูดฝุ่นเป็นยังไงนะครับผมปรับความแรงต่างๆได้ผ่านตัวของแอปพลิเคชันได้หมดเลยนะครับผมและที่สำคัญการดูดฝุ่นในแต่ละห้องของเรานะครับผมเมื่อเราเปิดใช้งานตัวนี้เนี่ยตัวของ Roborock นะครับผมครั้งแรกปุ๊บเนี่ยน้องเขาก็จะทำการหมุนฮะหมุนวนรอบตัวเองนะครับผมทำการสแกนห้องของเรานะครับผมเพราะว่าน้องเขาเนี่ยมีตัวของนี่ด้านบนตรงนี้นะครับผม ใช่ไหมนูนๆออกมาตรงนี้นะครับผมมันคือตัวของ LiDAR Scanner นะครับผมเป็นสแกนเนอร์ที่จะคอยสแกนรอบห้อง แล้วก็สร้างนะครับผมสร้าง mapping ขึ้นมาเป็น 3D mapping เลยนะครับผมในแอปพลิเคชันของเราเห็นลักษณะบ้านของเราเป็นแบบ 3D ได้เลยนะครับหมุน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 ได้เลยแล้วเห็นทางเดินน้องๆจะตรวจสอบตุนนู่นนี่นั่น อะไรยังไงผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับผม การมี 3D ขึ้นมาผมรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความเจ๋งล้ำสแกนห้องของเราออกมาเป็น 3D ได้เลย ลักษณะห้องอะไรมีของตรงไหนนะครับผมเจ๋งนะเจ๋งนะ และพอหลังจากที่น้องนะครับสำรวจห้องนะทำเป็น 3D mapping ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับการใช้งานได้จากมือถืออย่างที่บอกไปสามารถปรับได้นะครับว่าอยากจะให้ดูดแรงมากแค่ไหนนะครับผม ก็สามารถปรับได้เลยนะเทอร์โบนะครับผมโหมดเงียบโหมดปกติเทอร์โบโหมด max นะครับผมก็ดูดถูกันแบบแรงๆไปได้เลย นอกจากนี้ยังสามารถปรับนะครับผมอย่างที่บอกตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะถูเองได้ด้วยนะ แล้วก็เราสามารถปรับได้ด้วยว่าปริมาณน้ำในการถู อยากจะให้เยอะให้น้อยขนาดไหนในการทำความสะอาดแต่ละครั้งนะครับเราก็สามารถปรับผ่านตัวของแอปพลิเคชัน Roborock ตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับและอย่างหนึ่งที่ล้ำเข้าไปอีกนะครับผมเมื่อน้องเขาเนี่ยสแกนห้องเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้นอกจากจะได้เป็นแผนที่นะครับอันนี้บางทีเรามีห้องจุดไหนที่เราไม่อยากจะให้น้องเนี่ยเขาเดินไปนะฮะบางทีจุดนี้ของมันรกรุงรังจนเกินไปถ้าเกิดน้องเขาเข้าไปนะครับมันจะไปชนไปลากอะไรออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเราสามารถที่จะ mark นะครับผมแผนที่ได้ว่าตรงนี้เนี่ยน้องไม่ต้องเข้าไปทำความสะอาดนะจ๊ะไปทำความสะอาดที่อื่นไปนะครับตรงอื่นไปแทนนะครับผมตรงนี้ก็สามารถทำได้ผ่านตัวของแอปพลิเคชันได้เลยนะครับผมถือว่าล้ำนะมีการสร้างแบบกำแพงขึ้นมากั้นไว้เลยน้องเขาจะรู้นะครับก็จะไม่เข้าไปในเขตนั้นอีกนะฮะถ้าเราไม่ได้ยกเลิกตรงนั้นไปนะครับผมซึ่งโดยปกติที่ตี๋ ice ใช้งานอยู่นะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นโหมดทั้งดูดแล้วก็ถูไปพร้อมๆกันนะครับผมซึ่งก็จะช่วยให้เราประหยัดเวลาแหละทั้งดูดไปปุ๊บแล้วก็ถูไปด้วยเลยนะครับผมซึ่งนอกจากจะดูดและก็ถูไปแล้วเนี่ยบางทีบ้านของเรานะครับผมอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าน้องพรมนั่นเองซึ่งพรมตัวนี้บางทีมันอาจจะขวางไว้นะครับผมอยู่กลางบ้านแล้วหุ่นยนต์ตัวนี้จริงๆเขามีความฉลาดด้วยนะครับผมสามารถตรวจจับได้นะว่าตรงไหนเนี่ยคือพรมนะครับ ตรงไหนว่าคือพรมนะครับผมแล้วเราสามารถไปสั่งให้น้องเขาอีกทีหนึ่งนะว่าจะทำยังไงถ้าเจอพรมตรงนี้นะครับเราจะสามารถสั่งได้น้องขึ้นไปบนพรมได้เลยนะครับผมถ้าพรมเนี่ยสูงไม่เกิน2เซนติเมตรเนี่ยน้องเขาก็สามารถขึ้นไปได้เลยนะครับผมสามารถมีตัวของล้อยกไต่ขึ้นไปบนพรมได้เลยนะครับผมแล้วก็ไปดูดทำความสะอาดบนพรมได้เผื่อมีใครเศษขนมตกอยู่บนพรมนะครับผมเราก็สั่งให้น้องเขาขึ้นจัดการไปทำความสะอาดบนพรมได้นะครับผมแต่อีกสิ่งหนึ่งในเรื่องของการทำความสะอาดพรมบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะแบบนี้ถ้ามันดูดไปด้วยถูไปด้วยอย่างที่ตี๋ ice สั่งไปว่าให้มันดูดไปด้วยแล้วก็ถูไปด้วยนะพอขึ้นบนพรมแบบนี้เนี่ย พรมเรามันจะแฉะหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าแบบนี้พรมมันบางทีเป็นขนเนาะแล้วก็ถ้ามีน้ำเข้าไปแฉะๆมันก็จะอับๆนะครับผมแต่ตัวนี้เขาก็มีความเก่งแล้วก็เรียนรู้นอกจากจะรู้ตรงไหนว่าเป็นพรมแล้วนะครับผมเขายังสามารถที่จะยกนะครับผมตัวที่ถูพื้นตรงนี้เนี่ยลอยขึ้นไปนะครับเพื่อไม่ให้พรมของเราเนี่ยชนกับตัวของผ้าถูพื้นแล้วมันเปียกนั่นเองนะพรมของเราก็จะไม่เปียกไม่ชื้นแล้วนะครับผมก็จะขึ้นไปดูดทำความสะอาดได้เลยหรือว่าบางคนอาจจะมีพรมที่โอเค ไม่อยากให้ขึ้นไปทำความสะอาดก็สามารถปรับในแอปพลิเคชันได้นะครับผมว่าให้หลีกเลี่ยงการขึ้นพรมไปได้เลย นะล้ำไปอีกหลายๆขั้นเลยนะครับผมนอกจากจะเก่งในเรื่องของการจับตัวของพรมแล้วนะครับผมอันนี้ยังเก่งขึ้นไปอีกนะก็คือแบบว่าอันไหนอย่างที่บอกไปถ้าไม่เกิน2เซนนะครับผมธรณีประตูบางคนแบ่งห้องไว้นะครับแล้วอยากจะให้น้องเขาข้ามไปทำความสะอาดอีกห้องนึงตัวนี้ก็สามารถปีนข้ามไปได้นะครับผมไม่เกิน2เซนเนี่ยข้ามไปได้หมดแล้วก็ไปทำความสะอาดอีกห้องได้เลยนะครับผมอย่างที่ไอ้เคยไปเนี่ยโอ้โหปีนขึ้น เครื่องชั่งน้ำหนักนะครับปั๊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 บแล้วก็ไหลผ่านไปได้แบบว่าสบายๆมากเลยนะครับโอ้โหแล้วบางทีนะบางทีบางคนแบบว่าเอาไปทำความสะอาดชั้น2นะครับผมแล้วน้องเขาเดินไปใกล้ๆบันไดบางคนกลัวน้องตกกลัวน้องจะแบบ เครื่องพังหรือเปล่าตัวนี้เขามีเซ็นเซอร์กันตกมาให้ด้วยนะครับผมพอไปใกล้ๆตรง ริมบันไดปุ๊บก็ตึ๊กแล้วน้องเขาก็เด้งกลับมาแล้วก็ตึ๊กเด้งกลับมาแล้วก็หาทางกลับไปของเขาเองนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าน้องจะอ้องจะเอ๋อตกบันไดไปนะครับผมตัวนี้เขาฉลาดมากๆเลยและเดี๋ยวขอมาเจาะลึกในเรื่องของการดูดฝุ่นถูพื้นนะครับผมของหุ่นยนต์อัจฉริยะดูดฝุ่นถูพื้น Roborock G10 ตัวนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันว่าประสิทธิภาพในการดูดฝุ่นถูพื้นของเขาเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับบางคนอาจจะติดในเรื่องของสเปคนิดนึงนะครับผมอันนี้เนี่ยจากที่ได้ลองใช้นะครับผมแล้วก็ไปศึกษามาเรียบร้อยแล้วนะฮะตัวนี้นะครับผมเขามีแรงดูดนะครับผมถึง 2,500 ปาสคาลนะครับผมอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแรงดูดที่สามารถจะซอกซอนพวกฝุ่นนะครับผมพวกเส้นผมอะไรต่างๆที่อยู่ตามซอกพื้นอย่างเงี้ย ขึ้นมาได้สบายสบายมากๆแต่ไอ้ลองเอาขนมไปโรยนะฮะแกล้งน้องเขานะตัดไปนะครับน้องเขาก็สามารถดูดขึ้นมาได้แบบว่าเนียบกริบเนียบกริบนะครับผมได้เรียกได้ว่าแทบจะเอาหน้าไปถูพื้นเนี่ยก็ยังสบายๆโอ้โหขนาดนั้นเลย นะครับผมถือว่าเขามีแรงดูดแล้วก็สามารถถูไปพร้อมๆกันตรงนั้นได้ด้วยนะครับและหลายๆคนอาจจะกังวลว่าแบบอาจจะมีเส้นผมไปอุดนะครับผมตามตัวของนี่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมจะเป็นที่ดูดขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเขาเป็นยางนะครับผมเขาเป็นยางนะสามารถที่จะถอดออกมานะครับทำความสะอาดพวกเส้นผมอะไรต่างๆที่ติดอยู่ตรงนี้ได้นะครับผมนี่ถอดเข้ามาทำความสะอาดได้เลยนะครับผมเผื่อมีผงเผิมฝนอะไรติดผม อะไรไปติดเนี่ยก็สามารถจัดการได้เลยนะครับผมนี่ก็แกะออกมาแล้วก็จัดการได้แต่ถ้าเวลาเราอยากจะเอากล่องทำความสะอาดตรงนี้ไปทิ้งนะครับผมเราก็แค่ยกตัวนี้นะครับผมเปิดฝาขึ้นมานี่หยิบไป เททิ้งทำความสะอาดได้ก็แค่นี้เองนะครับผมแต่นะครับผมแต่ในเรื่องของตัวนี้เนี่ยจะล้ำในฝั่งของการถูพื้น ตัวนี้เนี่ยถูพื้นจะเสริมความล้ำขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือตัวนี้นะฮะสามารถที่จะกดนะครับผมกดพื้นด้วยแรงนะครับผมกดเข้าไปเน้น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 และนอกจากที่จะกดไปแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยจะยังมีการสั่นนะถึง 3,000 รอบนะครับผม 3,000 รอบต่อนาทีนะฮะสามารถย้ำพื้นนะบางทีแบบว่าตรงไหนเนี่ยคราบมันฝังลึกฝังแน่นหน่อยนะครับให้ตัวหุ่นยนต์ตัวนี้นะ Roborock G10 นะครับผมไปย้ำๆสักแป๊บหนึ่งนะครับผมคราบต่างๆเนี่ยก็จะหลุดออกมาโดยที่เราไม่ต้องเปลืองแรงไปถูย้ำเองนะครับผมก็ถือว่าฉลาดล้ำช่วยประหยัดพลังงานของเราไปได้เยอะเลยนะครับผมและอีกหนึ่งอย่างก็อย่างที่บอกไปตอนต้นเลยคือตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะซักผ้าถูตัวนี้เองได้นะครับผมที่เราเห็นนะนี่ยกขึ้นมาจะเห็นว่าเป็นผ้าถูแบบนี้นะครับผมที่เราเขากดมาย้ำๆบางทีเนี่ยโอ้โห มันผ่านอะไรมาเยอะแยะนะครับผมก็ทำความสะอาดเองบางทีเราต้องแบบเอาเสียเวลามาซักขยี้ขยี้อีกนะครับผมตัวนี้ฉลาดนะฮะแค่กดปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะตั้งค่าในแอปพลิเคชันได้ว่าทุกครั้งที่มาจอดให้ทำความสะอาดตัวของผ้าตัวนี้ด้วยนะครับผมทำการขัดผ้าเอาพวกสิ่งสกปรกที่อยู่ตามผ้าตรงนี้ออกไปนะครับผมให้ผ้าที่ออกมาใช้ทุกครั้งเนี่ยดูใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับผมอันนี้ตี๋ ice ลองมาเรียบร้อยแล้วนะเอาตัวของซอสมะเขือเทศนะครับผมไปปัดปาดนะฮะปัดปาดตรงนี้ไว้นะแล้วก็ปล่อยให้น้องเขาเนี่ยไปทำความสะอาดนะครับผมก็ถือว่าเฮ้ยมันเขาแค่วุบวุบวุบปัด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 ปาดนะครับผมทำความสะอาดรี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 ดตรงนั้นออกมาเนี่ยผ้าที่ออกมาถือว่า เฮ้ยสะอาดเลยนะเราไม่ต้องกลัวว่าแบบว่าพวกคราบอะไรต่างๆจากการทำความสะอาดครั้งเก่าเนี่ยจะมาเลอะเปื้อนตัวของพื้นที่เราจะทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมแล้วก็มีการเปลี่ยนใส่น้ำเติมน้ำให้เราได้เองอีกต่างหากนะอย่างน้ำสะอาดนอกจากจะเอามาซักแล้วเนี่ยเขายังเติมนะครับผมในตัวของแท้งน้ำด้านหลังให้เราอัตโนมัติด้วยนะครับผมอย่างแท้งน้ำตรงนี้ที่เราแกะนะไม่ต้องไปเติมเองก็ได้นะครับผมเขาเติมให้เราอัตโนมัติเลย นี่แล้วก็น้ำนะครับผมน้ำเสียจากการซักก็จะเก็บอยู่ในอีกถังหนึ่งเราสามารถจะหยิบขึ้นมาแล้วก็เอาไปเททิ้งแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็มาใส่ใหม่นะครับผมนานๆสักเปลี่ยนสักทีหนึ่งก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายในเรื่องของการไม่ต้องไปซักผ้าถูเองนะครับและจากที่ตี๋ ice นะครับผมได้ลองทำความสะอาดโดยรวมนะของตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ Roborock G10 ตัวนี้นะครับผมเฮ้ยระยะเวลาจริงๆใช้ประมาณโดยรวมนะ เขาบอกว่าสามารถทำงานต่อเนื่องได้ถึง 3 ชั่วโมงนะครับแต่พื้นที่ในออฟฟิศอาตี๋รีวิวนะครับผมไม่ถึงขนาดนั้นสักแป๊บประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับจริงๆถ้าใครมีบ้านกว้างกว่านี้เนี่ย3 ชั่วโมงก็เหลือแหล่นะครับผมเดิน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 ไปแล้วก็กลับมาชาร์จทำความสะอาดอะไรของเขาก็ว่ากันไปนะครับผมซึ่งเขารู้นะว่าแท่นชาร์จของเขาอยู่ไหนเขาก็เดินกลับไปหาของเขาเองนะครับอันนี้ลืมพูดไปนะครับผมตัวของผ้าถูตรงนี้นะอันนี้เขาเป็นแบบเส้นใยนะครับผม silver ion ด้วยนะที่จะลดพวกเชื้อแบคทีเรียแล้วก็กลิ่นอับด้วยนะครับผมบางคนบอกว่ากลัวมันจะไปหมักหมมนะครับผมอันนี้เสร็จแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ได้ไปตากไปแห้งเนี่ยมันจะหมักหมมกลิ่นอับหรือเปล่านะครับผมต้องบอกเลยว่าเฮ้ยผ้าเส้นใย silver ion ตรงนี้เนี่ยลดกลิ่นอับแล้วก็ลดแบคทีเรียได้เองเลยนะครับผมไม่ต้องไปตากบ่อยก็ได้นะครับปล่อยตรงนี้ก็ไปนะครับซึ่งก็ถือว่าตัวของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ Roborock G10 ตัวนี้นะน่าจะเหมาะกับคนที่อยู่คอนโดไม่มีเวลาหรือว่าอาจจะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับผมที่มีฝุ่นเปิดอะไรต้องตกอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะครับผมมีติดไว้เนี่ยช่วยประหยัดเวลาของเราได้เยอะเลยนะนอกจากจะดูดฝุ่นแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะซักเองได้นะครับสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็สามารถสั่งได้สบายๆนะครับดูการทำงานเป็นแผนที่ mapping 3D mapping ตรงนี้เนี่ยคือโอ้โห สบายมากเลยนะครับแต่อันนี้แนะนำอย่างหนึ่งนะครับผมในการที่จะใช้น้องเขานะอันนี้เจอมาส่วนตัวเลยนะครับผมยังไงเนี่ยก่อนที่จะทำความสะอาดนะครับผมก็กรุณานะครับช่วยกันเก็บสายไฟนะครับให้เข้าที่เข้าทางบางทีนะน้องเนี่ยอย่างแรงดูด 2,500 ปาสคาลนะครับผมน้องดูดแรงก็จริงแต่เวลาบางทีนะเขาปีนขึ้นสายไฟเนี่ยอาจจะดูดสายไฟได้นิดๆหน่อยๆนะครับผมอาจจะลากๆอะไรนิดหน่อยแต่ไงก็ต้องเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนิดนึงนะครับผมอันนี้แนะนำให้นิดหน่อยนะหรือถ้าใครดูแล้วนะครับผมอยากจะได้พ่อบ้านอัจฉริยะนะครับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้น Roborock G10 ตัวนี้เนี่ยไปช่วยทำความสะอาดห้องที่บ้านนะครับตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นอย่างที่บอกไปนะครับผมในราคาเพียงแค่ 29,900 บาทนะยังไม่ถึง 30,000 นะครับผม 30,000 มีทอนจริงๆปกติเนี่ยทั้งเซตตัวนี้นะ 70,000 กว่าบาทเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยถือว่าเขามีการจัดโปรโมชั่นลดราคาลงมาเยอะมากๆเลยนะครับใครที่ยังเล็งเครื่องดูดฝุ่นกันอยู่นะครับผมก็เฮ้ย Roborock G10 ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อนะครับผมเปิดร้านไว้ให้แล้วกันนะที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับผมในลิงก์ที่แปะไว้ที่ใต้คำอธิบายแล้วกันนะครับผมลองเข้าไปดูแล้วกันเนาะประมาณนี้นะฮะยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยแล้วกันนะครับเผื่อมีใครที่กำลังสนใจในตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับผมและก็ถูพื้นแบบอัจฉริยะเหมือนกับตัวของหุ่นยนต์ Roborock ตัวนี้เนี่ยเขาจะได้เอาตัวนี้นะหุ่นยนต์ Roborock G10 ตัวนี้นะครับผมไปพิจารณาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้เขาแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับ Channel รีวิวนะจะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเลยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้แต่ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ